สวัสดีค่ะ โค้ชสิตามาแล้วนะคะ มาเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเทคนิคที่2นะคะ การโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนั่นเองนะคะ มา สำหรับเมื่อวานนะคะ บทเรียนที่หลายๆ คนได้เรียนไปนะคะ ก็จะโค้ชจะบอกในเรื่องของการที่เราต้องเคลียร์โปรแกรมจิตเราก่อนนะ ถ้าวันนี้นะคะขยะในหัวมันเยอะเหลือเกิน ไม่ว่าวันนี้นะคะ มนุษย์นะคิดเรื่องราววันหนึ่งนะคะ 50,000 ถึง 60,000 เรื่องมันเยอะไปหมด ฉะนั้นเนี่ยการที่คุณมีเรื่องเยอะๆๆๆๆๆซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องลบมากกว่าเรื่องบวกนะเพราะสังคมคนส่วนใหญ่นะคะ บนโลกนี้นะ 95% คิดลบค่ะ อีก 5% ค่ะ คือคนคิดบวกและประสบความสำเร็จนะคะ และอีก 3% ค่ะ คือคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ คิดบวกและมีความสุขค่ะ นะคะ วันนี้นะคะกล้าพูดเลยว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มของคน 3% นะคะ อยู่ในกลุ่มของคน 3% นะคะมีความสุขนะ ประสบความสำเร็จแล้วก็คิดบวกด้วยนะคะ ก็เลยจะมาถ่ายทอดแบ่งปันให้ทุกคนนะ บางคนรวยแล้วเหนื่อย บางคนรวยแล้วเครียดก็มีนะ นะ แต่วันนี้คุณจะได้ทั้ง 3 อย่างนะ มั่งคั่งนะ happy นะคะ แล้วก็อะไรคะ มีความสุขด้วยhappy มั่งคั่งนะ แล้วก็คิดบวกด้วยนะ positive ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยสำหรับการโปรแกรมจิตนะคะ พิชิตเงินล้านเสกเงินล้านได้นะคะ 21 วันนี้นะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันแห่งการขอบคุณร่างกายตัวคุณแล้วนะคะ เขาอยู่กับคุณมาตลอดเลยนะคะ บางคน 10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปี 50 ปีค่ะ ไม่เคยขอโทษเลยค่ะ ไอ้คนคนนี้ที่อยู่กับเราตลอดเวลาทั้งยามสุขยามเศร้ายามมีความสุขนะทุกข์ก็อยู่แต่ส่วนใหญ่อยู่ทุกข์ซะด้วยสิ เราไม่เคยขอโทษร่างกายนี้เราเลยนะคะเมื่อวานโค้ชเลยให้ทำในเรื่องของการที่ขอโทษตัวเราเสร็จแล้วให้เราขอบคุณร่างกายเรา พลังแห่งการขอบคุณนี้นะคะ มันเป็นพลังของจักรวาลแบบหนึ่งที่ส่งมาสัญญาณคลื่นสัญญาณเนี่ยจะส่งออกไปทำให้จักรวาลรับรู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่สำนึกรู้คุณนะ เมื่อคุณสำนึกรู้คุณในร่างกาย เมื่อตื่นเช้ามาคุณขอบคุณร่างกายคุณแน่นอนนะคะ เมื่อคืนที่หลับไปกับเช้าที่ตื่นมาจะสดชื่นมากๆเลยสำหรับบทเรียนวันที่2นี้โค้ชจะให้คุณนะคะ ขอบคุณสรรพสิ่งค่ะสรรพสิ่งรอบตัวคุณนะ เริ่มเลยนะคะก็คือจากห้องนอนคุณนะเริ่มจากห้องนอนคุณนะคะขอบคุณกฎก็คือกฎนะคะคิดให้น้อยสนุกให้เยอะนะคะในห้องนี้ขอยืมใช้กฎครูรุ้งด้วยนะคะ หวัดดีจ้า พี่ดาวจ๋าเมื่อวานได้ทำบทเรียนที่โค้ชสอนไปหรือเปล่าคะโค้ชได้แบ่งปันไปหรือเปล่าคะถ้าวันเมื่อวานได้ทำแล้วนะคะคุณขอโทษร่างกายและขอบคุณร่างกายแล้วคุณรู้สึกยังไงคะแบ่งปันให้เพื่อนๆเราได้รับรู้นิดนึงว่าร่างกายคุณตื่นมาตอนเช้าคุณรู้สึกยังไงสดชื่นไหมเฮ้ยทาแป้งติดขึ้นถ่ายรูปสวยขึ้นนะหรือรู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นคุณรู้สึกยังไงหลังจากที่คุณขอโทษและคุณขอบคุณร่างกายคุณแล้วคะ ขอบคุณทุกอย่างในชีวิตเลยจ้าเยี่ยมมากๆเลยนะสำหรับบทเรียนที่2โค้ชจะให้คุณขอบคุณห้องนอนของคุณนะคะหลังจากที่คุณขอบคุณร่างกายคุณแล้วบอกก่อนนะยิ่งขอบคุณเยอะต้องขอบคุณจาก feeling ขอบคุณจากหัวใจไม่ใช่ขอบคุณเพราะว่าก็ขอบคุณไปเพื่อให้มันสำเร็จอันนี้เท่ากับคุณ cancel นะคะคุณไม่ทำอะไรด้วยหัวใจคุณไม่มีทางได้ค่ะคุณต้องขอบคุณประหนึ่งว่าสำนึกรู้คุณในร่างกายคุณ สำนึกรู้คุณในห้องนอนของคุณขอบคุณที่นอนอันแสนนุ่มที่ทำให้ฉันนอนหลับสบายทั้งยามหลับและยามตื่นคอยโอบกอดฉันไว้ ทำให้ฉันนอนหลับแล้วรู้สึกผ่อนคลายเสมอนะขอบคุณหมอนนะใบนี้นะที่ทำให้ฉันเนี่ยนอนคอสบายมากทำให้ความคิดฉันไหลปูดปาดนะทำให้ฉันนอนหลับฝันดี ขอบคุณหมอนข้างนะคอยกอดฉันคอยให้ฉันกอดนะฉันรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่มีเธอขอบคุณผ้าห่มอันแสนนุ่มนะผ้าห่มเนี้ยฉันรู้สึกขาดเธอไม่ได้อยากจะพกเธอไปซะทุกที่คุณขอบคุณแม้แต่กระทั่งโคมไฟห้องน้ำในห้องนอนคุณขอบคุณให้เกิน10อย่างนะคะกฎของจักรวาลนะคะจะ เริ่มรู้สึกนะดีกับคุณและส่งคลื่นสัญญาณดีๆมาให้คุณเมื่อคุณขอบคุณเกิน10อย่างนะคะคุณขอบคุณร่างกายคุณเสร็จคุณขอบคุณที่นอนคุณให้ครบ10อย่างนะฝึกค่ะขอบคุณบ่อยๆมันไม่จำเป็นต้องทำคือขอบคุณร่างกายขอบคุณเช้าและก่อนนอนได้แต่ขอบคุณสรรพสิ่งเนี่ยคุณอาจจะขอบคุณนะ ในทุกๆช่วงเช่นนั่งรถไปเห็นรถเมล์คุณขอบคุณได้ ขอบคุณรถเมล์นะที่ขับช้าแล้วทำให้ฉันมองเห็นบรรยากาศรอบข้างขอบคุณป้าข้างๆนะเฮฮามากๆนั่งฟังป้ามาแล้วมีความสุขจังขอบคุณนะคุณผู้ชายคนนั้นที่ลุกให้ฉันนั่ง ขอบคุณนะประสบการณ์ใหม่ๆที่ฉันเห็นผ่านตาบนท้องถนนขอบคุณนะข้าวเหนียวหมูเมื่อเช้าอร่อยมากๆคุณหัดขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบตัวคุณแล้วเมื่อนั้นนะคะคุณไม่ได้สังเกตหรอกค่ะ21วันที่คุณเกิดการปฏิวัติร่างกายคุณคุณเริ่มขอบคุณอะไรมากขึ้นคุณปรับอารมณ์ปรับไวบเรชันของคุณนะคะหรือคลื่นส่งสัญญาณของคุณให้มันออกไปซึ่งความรู้สึกดี feel good นะคะแล้วคุณจะได้อะไรนะไม่ว่าจะเป็น gift จากพระเจ้าจากจักรวาลของขวัญของฝากเงินทองแตะเอียอั่งเปาไปทางไหนมีแต่คนอำนวยความสะดวกให้คุณมีแต่คนยิ้มให้คุณนะคะเขาจะรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนดีเหลือเกินฉันอยากจะให้บางสิ่งบางอย่างกับเธอแล้ววันนี้โค้ชกำลังจะบอกคุณว่าให้คุณขอบคุณนะห้องนอนของคุณ ขอบคุณห้องนอนนะเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเราจะเริ่มแล้วนะการโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะวันนี้ให้คุณใส่โปรแกรมให้ตัวคุณ10อย่าง10อย่างค่ะคุณอยากเป็นแบบไหนให้คุณใส่โปรแกรมตัวเองค่ะเช่น ซุปเปอร์สตาร์ชัดๆ <laughs> สีตาเธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอแม่งโคตรอัจฉริยะเลย สีตาเธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอสวยและรวยมาก สีตาเธอคือคนที่เป็นมหาเศรษฐีนะเนี่ยสีตาเธอรู้หรือเปล่าเธอคือผู้หญิงที่มีสมองเงินล้านสีตาเธอรู้หรือเปล่าเธอเป็นที่รักยิ่งของบุคคลทั่วไป สีตาเธอรู้ไหมไม่ว่าเธอจะทำอะไรเธอก็เนรมิตเงินได้อย่างง่ายดาย สีตาเธอรู้หรือเปล่าเงินสำหรับเธอเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเธอหาได้สบายมาก สีตาเธอรู้ไหมว่าเธอจับอะไรเธอก็ได้เงินได้ทองสีตายิ่งเธอสร้างคุณค่าให้คนมากเท่าไหร่เธอยิ่งแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้คนมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น สีตาเธอรู้หรือเปล่าว่านับวันเธอจะเด็กลงสีตาเธอรู้หรือเปล่าว่าใครๆก็ตกหลุมรักเธอสีตาเธอรู้หรือไม่ว่าเธอเป็นคนที่โชคดีมากๆในทุกๆด้านของชีวิต เอาแบบนี้เลยนะโอเคไหมวันนี้เราจะโปรแกรมจิตคุณอยากเป็นแบบไหนให้คุณพูดพร้อมด้วย feel good คือคุณต้องรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณอยากจะได้ไม่ใช่ สวยเก่งรวยแกต้องเก่งแกต้องเก่งสั่งอย่างนี้นะคะคุณ cancel คือคุณไม่เอานะคะเพราะคุณไม่ได้ สั่งจากอารมณ์และความรู้สึกคุณไม่ได้บอกจากแรงปรารถนาของคุณค่ะให้จักรวาลเขารับรู้นะคะเพราะจักรวาลฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องค่ะเขารู้แต่ว่าสิ่งที่คุณส่งมาด้วยคลื่นของหัวใจของคุณเขาจะรับแล้วจะบอกคุณว่าอ๋อเจ้านายต้องการแบบนี้อ๋อเจ้านายฉันอยากจะเป็นอัจฉริยะอ๋อเจ้านายของฉันเนี่ยเสกเงินเสกทองง่ายดายอ๋อเจ้านายของฉันเป็นคนสวยมากอ๋อเจ้านายของฉันต้องการความหน้าเด็กคุณเคยดูอลาดินไหมคะ คุณเห็นตะเกียงวิเศษไหมคะอลาดินขอ ถูถูถูค่ะแล้วจะมีเจ้ายักษ์จินนี่ออกมาคุณรู้หรือเปล่าคะว่าวิทยาศาสตร์คุณลอง search กฎของแรงดึงดูดก็ได้นะคะบนโลกนี้นะคะกฎแรงดึงดูดนะคะเขาจะทำงานร่วมกับเราประหนึ่งยักษ์จินนี่เลยคุณขออะไรจะได้ตามปรารถนาแต่คุณต้องปรารถนามีข้อแม้ค่ะคุณต้องปรารถนาด้วยหัวใจแรงกล้าและความรู้สึกนะคะที่ดี ยิ่งคุณขอด้วยความรู้สึก อิ่มเอมมีความสุขคุณยิ่งได้เร็วมากแต่ไม่ใช่คาดหวัง หมายความว่ายังไงคะหมายความว่าบางคนนะคะฉันขอเลยนะพรุ่งนี้ฉันขอ10 ล้านบาท แล้วก็นั่งรอ เที่ยงแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลย อันนี้เท่ากับคุณไม่เอาเหมือนกันนะเพราะคุณไม่ไว้ใจคุณไม่เชื่อใจยักษ์จินนี่ของคุณค่ะคุณว่านะคะยักษ์จินนี่เนี่ยที่สามารถเนรมิตได้ทุกอย่างคุณว่าคุณขออะไรไปเขาจะให้คุณไหมคะ หรือคิดง่ายๆค่ะวันนี้นะถ้ายักษ์จินนี่เปรียบเป็นดังบอยแล้วกัน บอยขอสั่งหูฉลามหน่อย คุณว่าบอยจะมาเสิร์ฟอาหารคุณไหมคะเสิร์ฟหูฉลามให้คุณไหมคะ เสิร์ฟไหมคะ ใช่แล้วนะคะคุณเห็นไหมคะวันนี้คุณจงโปรแกรมจิตในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นค่ะคุณพูดมันซ้ำๆบ่อยๆเวลาคุณเจอเหตุการณ์มาทำให้คุณสะเทือนหัวใจคุณหาเลยค่ะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะคุณไปปรับอารมณ์ค่ะดึงอารมณ์และความรู้สึกที่มากระทบคุณคุณขอบคุณเลยขอบคุณนะที่เธอไม่รับข้อมูลลบเมื่อกี้ ที่เขาบอกเธอมาขอบคุณนะที่เธออยู่กับฉันตรงนี้แล้วเธอเนี่ยทำให้ฉันมีสติมาห้องน้ำมาปรับอารมณ์ คุณรีบพูดใส่พลังดีเข้าตัวคุณค่ะและคุณเซตโปรแกรมที่คุณอยากจะเป็นวิธีการคุณอาจจะจดไว้ก่อนก็ได้นะคะว่าคุณต้องการเป็นคนแบบไหนคุณเขียนไว้เลยค่ะว่าคุณต้องการที่จะเป็นนิวคุณแบบไหนคุณมีโมเดลไหมคุณมีต้นแบบไหมว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนคุณอยากจะเป็นคนร่าเริงคุณอยากจะเป็นคนที่ยิ้มเก่งคุณอยากจะเป็นคนที่รักยิ่งของบุคคลทั่วไปคุณอยากจะเป็นคนเด่นคนดังคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนคุณปรารถนาอย่างแรงกล้าที่คุณจะเป็นคนแบบไหนคุณได้สิทธินั้นค่ะเพราะเจ้ายักษ์จินนี่นี้มันอยู่ในร่างกายของพวกเราทุกคนและพร้อมรับคำสั่ง เช่นเดียวกันค่ะถ้าวันนี้คุณไม่รู้กฎของแรงดึงดูดข้อนี้คุณยังคงใช้อารมณ์ขุ่นมัวค่ะในการสั่งเจ้ายักษ์จินนี่ของคุณ คุณกำลังส่งคลื่นบางสิ่งบางอย่างบอกไปว่าหงุดหงิดว่ะ ไม่ชอบหน้าไอ้คนนี้เลยว่ะทำไมแม่งต้องเป็นวันซวยแบบนี้วะทำไมชีวิตกูแม่งรันทดแบบนี้วะ คุณกำลังสั่งคำสั่งนี้ให้ยักษ์จินนี่ของคุณค่ะแล้วยักษ์จินนี่เขาบอกกับคุณว่าไงคะได้ขอรับเจ้านายเจ้านายอยากจะเครียดใช่ไหมขอรับจัดให้ขอรับ เหตุการณ์นะคะมันก็ประดังประเดประทุค่ะ คุณอยากจะเศร้าสร้อยค่ะคุณส่งขึ้นสัญญาไปทำไมชีวิตฉันมันรันทดอย่างนี้ ฉันแม่งดาวพระศุกร์ยังเรียกพี่เลย แน่นอนค่ะเจ้ายักษ์จินนี่ค่ะก็จะส่งเหตุการณ์ที่มันเศร้ายิ่งกว่าเดิมค่ะเครียดยิ่งกว่าเดิมค่ะทุกข์ตมยิ่งกว่าเดิมให้คุณค่ะ แน่นอนนะคะ คุณรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมชีวิตคุณถึงเป็นแบบนี้ ในขณะที่คนอื่นกำลังกังวลกับเศรษฐกิจค่ะแต่วันนี้คุณได้ตื่นรู้ค่ะว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงคนอื่นจะตกต่ำเพียงไหนมันไม่เกี่ยวค่ะนั่นมันเป็นโลกของคนอื่นค่ะเขากำลังสั่งยักษ์จินนี่เขาแบบนั้น แต่คุณตื่นรู้แล้ว คุณจะพูดกับเจ้ายักษ์จินนี่ของคุณแบบไหน คุณเริ่มโปรแกรมซะตั้งแต่วันนี้ เมื่อคุณทำไป21วันทำไมต้องทำ21วัน วันนี้นะคะวันแรกที่คุณฟังเพลงชาติวันแรกเลยคุณว่าคุณร้องได้ไหมคะ ไม่ได้ถูกไหมคะถ้าวันหนึ่งนะคะคุณร้องเพลงชาติ10ซ้อม10ครั้งคุณว่าคุณจะคล่องขึ้นไหมคะ แล้วถ้าคุณซ้อมวันละ10ครั้งนะคะต่อวัน21วันคุณร้องไป210รอบคุณว่าคุณจะร้องเป็นหรือยังคะ นี่แหละค่ะเหตุผลนะคะการที่คุณต้องฝึกซ้ำซ้ำซ้ำเพื่อให้มันเกิดทักษะและให้มันเกิดเป็นนิสัยคุณจะสามารถเรียกการใช้งานจิตใต้สำนึกเสกได้ราวกับเนรมิตนะคะเมื่อคุณผ่าน21วัน มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรอกค่ะคุณคะคุณจะเสกได้แม้กระทั่งเรื่องความรักค่ะ ทุกๆอย่างที่คุณอยากจะได้คุณสามารถโปรแกรมได้เพราะโค้ชทำมาแล้วนะคะ เพียงระยะเวลาแค่1เดือนนะคะโค้ชสามารถสร้างรายได้7หลัก บอกเลยว่าสร้างรายได้7หลักความสุขในชีวิตมีมากแบบสุดๆแบบตั้งแต่อายุเล็กจนโตมา33ปีเพิ่งจะรู้ว่ามันง่ายแค่นี้เองเหรอเมื่อเดือนที่แล้ว นะคะ จริงๆค่ะพี่ดาวบอกว่าจักรวาลช่วยได้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆขอบคุณจักรวาลมากๆเลยวันนี้นะคะแน่นอนนะบางคนที่เข้ามาไอ้จักรวาลคืออะไรคุณไป search นะคะ The Secret ก็ได้นะ นะคะทำไม The Secret ถึงเป็นหนังสือขายดีระดับโลกพอๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะรอนดาเบิร์นเขาได้เขียนไว้นะคะเรื่อง จิตใต้สำนึกนะคะ กฎของแรงดึงดูดจักรวาลนะคะเขาได้เขียนไว้นะคะ คร่าวๆหรือคุณ search ก็ได้ค่ะคำว่ากฎของแรงดึงดูดคุณจะเจอหลักฐานบางอย่างที่นักวิทยาศาสตร์หรือคนที่เขาสำเร็จระดับโลกเขารู้ค่ะเขารู้กฎของแรงดึงดูดค่ะคุณคะเขารู้ค่ะ แต่พวกเราไม่รู้ค่ะ แต่มีบางคนไม่รู้ค่ะ ซึ่งเป็นคนจำนวนมากด้วยเพราะ 95% ไม่รู้ค่ะ แต่วันนี้คุณต้องมีเขาเรียกว่าคุณหมดเวรหมดกรรมแล้วค่ะคุณเลยได้มาเจอโค้ชวันนี้ค่ะ คุณลองไปทำสิ่งที่โค้ชบอกคุณนะคะโค้ชการันตีเลยว่าถ้าคุณทำสิ่งที่โค้ชแบ่งปันไปจากหัวใจ21วันนี้ชีวิตคุณจะ เปลี่ยนไปคนอื่นยังยืนอยู่ที่พื้นแต่คุณไปอวกาศแล้วค่ะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะวันนี้สิ่งที่โค้ชอยากจะบอกคุณคือวันนี้สิ่งที่คุณต้องทำหลังจากที่คุณขอบคุณตัวเองแล้วให้คุณขอบคุณห้องนอนของคุณ มันใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะคุณกับการที่จะขอบคุณสรรพสิ่งวันนี้นะคะคุณคิดเรื่องลบๆร้ายๆคนอื่นมาเม้าท์มอยเรื่องที่คุณไม่สมควรจะฟังคุณก็ฟังเขาเป็นครึ่งค่อนวัน กับอีเรื่องเหตุการณ์ดีๆแบบนี้นะคะคุณทำไปเถอะนะทำบ่อยๆผลลัพธ์ยิ่งเกิดในชีวิตบางคนเพิ่งจะอ๋อวันนี้ฟังมาตั้งนานเพิ่งจะอ๋อวันนี้เพิ่งจะเข้าใจวันนี้นะคะโค้ชหวังว่านะคะวันนี้โค้ชจะเป็นแสงสว่างหนึ่งให้กับประเทศไทย คุณที่ได้รับฟังโค้ชวันนี้จะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์โค้ชอยากให้ทุกคนแบ่งปันนะไปเยอะๆนะคะให้คนบางคนเขาได้รับรู้เรื่องราว ตระหนักแล้วก็ตื่นรู้เหมือนที่โค้ชได้ตื่นรู้วันนี้33 ปีโค้ชเรียนมามาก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 นะคะโค้ชประสบความสำเร็จนะคะจับเงินล้าน6 เดือนนะคะทำมาแล้ว3 เดือนทำมาแล้วจับเงินล้านแต่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของโค้ช ที่จับเงินล้านภายใน1 เดือนและมันไม่ใช่แค่เงินค่ะโค้ชได้ความสุข โหต้องพูดเลยว่า 100% 100% ถึงกล้ามาแบ่งปันโค้ชพิสูจน์ด้วยตัวโค้ชแล้วโค้ชเลยอยากมาแบ่งให้พวกคุณได้แบบโค้ชบ้าง โค้ชนะคะจะเป็นจุดยืนให้กับประเทศไทยคนหนึ่งที่จะเป็นแสงสว่างนะคะให้กับประเทศนะให้คนไทยได้มีชีวิตที่มีความสุขให้เขาได้รับรู้ว่าคนไทยมีดีไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะเราจะดันประเทศไทยให้ popular เหมือนที่มหาอำนาจเขามีกันแต่วันนี้คุณจะร่วมเป็นแสงสว่างหนึ่งกับโค้ชหรือไม่นั่นต้องแล้วแต่คุณแล้วล่ะค่ะ เอาไปทำนะคะวันนี้นะวันที่2นะคะตั้งโปรแกรมจิตตัวเองว่าเราอยากจะเป็นแบบไหนนะน้องแอนว่าหนูคิดอย่างเดียวใครที่ไม่ชอบเราพูดดูถูกเราปล่อยวางถูกต้องนี่เยี่ยมเลยนะคะให้เรา ignore ค่ะ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจเรารู้สึกแล้วเราจับกระแสเราได้ว่าเรากำลังรู้สึกไม่ดีให้ดีดค่ะ ดีดไปเลยค่ะว่าเราไม่รับแบบนี้เราไม่เอาแล้วปรับอารมณ์ตัวเองให้กลับมามีความสุขให้ได้ให้ feel good ให้ได้นะคะแล้ววันทั้งวันนั้นจะเป็นวัน good day ค่ะถ้าวันนี้คุณอยากได้มีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นกับคุณทุกวัน สิ่งที่คุณต้องทำเลยคือคุณต้องสังเกตตัวคุณอารมณ์ของคุณ ดอกจันตัวโตๆเลยถ้าอารมณ์คุณขุ่นมัวไม่มีทางค่ะที่วันวันนั้นจะเป็นวันดีๆของคุณอย่างแน่นอนแต่ถ้าวันนี้คุณอารมณ์ดีต่อให้มีเรื่องร้ายมากระทบคุณเรื่องเศร้าหมองมากระทบคุณคุณดีดได้ค่ะคุณเศร้าได้แต่คุณต้องรีบตระหนักตื่นรู้และรีบ feel good ทันทีเพราะคุณต้องรับสิ่งดีๆในวันต่อไป ในวันถัดๆไปในวินาทีถัดๆไปเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้ตัวคุณจะดึงดูดเหตุการณ์แบบนั้นให้มันมาเกิดขึ้นกับคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณจับขึ้นสัญญาณได้ว่าวันนี้คุณมีความสุขคุณไม่ต้องไปคาดหวังอะไรค่ะเผลอๆนั่งๆอยู่เราอยากกินขนมหม้อแกงเพื่อนซื้อมาให้ซะงั้นอยากกินอะไรอ่ะ ป๊อปคอร์นอร่อยๆเพื่อนก็ซื้อมาให้ นึกอะไรได้อย่างนั้นทุกวันนี้นะคะไม่ถึง24ชั่วโมงโค้ชอยากกินอะไรได้กินอยากได้ที่จอดรถราวกันเนรมิตอะไรที่เขาว่าหาที่จอดรถไม่ได้โค้ชหาได้ อะไรที่โค้ชอยากจะได้มีคนมาเสนอโค้ชกำลังอยากดูบ้านเพื่อนก็เอารูปบ้านมาเสนอเพื่อนก็มาบอกว่าเธอไปตรงนี้สิบ้านสวยนะ มีแต่คนเอาแคตตาล็อกมาให้เลือกนะคะนี่โค้ชต้องบอกเลยว่าโค้ชแบ่งปันคุณจากความรู้สึกจริงๆซึ่งโค้ชอธิษฐานจิตขอเจอกัลยาณมิตรนะคะใครที่ไม่ใช่กัลยาณมิตรโค้ชมั่นใจว่าไม่ได้มาดูโค้ชแน่นอนนะ วันนี้นะคะถ้าเราจะร่วมเป็นแสงสว่างหนึ่งด้วยกันเราต้องได้อยู่ด้วยกันพระเจ้ากำลังพิสูจน์เราอยู่นะคะว่าคนอย่างเราคู่ควรที่จะมั่งคั่งและมีความสุขหรือเปล่านะคะ วันนี้โค้ชสีตานะคะ Well and Happy Master นะคะออกมายืนยันฟันธงค่ะเพราะโค้ชสามารถทำแบบนี้และได้ผลลัพธ์แบบนี้ภายในระยะเวลาอันสั้นเพียงแค่1เดือนโค้ชทำธุรกิจนี้และมีรายได้7หลักภายใน1เดือน วันนี้นะคะคุณไปทำตามเคล็ดลับที่โค้ชทำคุณก็สามารถมีอย่างที่โค้ชมีหรือมากกว่าได้โอเคไหม โอเคไหมทุกคนโอเคไหมคะ นะบทเรียนวันที่2วันนี้การบ้านของพวกคุณทุกคนนะคะหลังจากที่คุณขอบคุณตัวคุณเรียบร้อยแล้วนะคะให้คุณขอบคุณที่นอนของคุณนะหลังจากขอบคุณที่นอนเสร็จระหว่างที่คุณกำลังจะเคลิ้มหลับไปให้คุณนะคะ ตั้งโปรแกรมจิตคุณค่ะว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบไหน ฉันสวยมากฉันหน้าเด็กมากฉันเหมือนซูเปอร์สตาร์ ฉันสวยและรวยมากฉันร่ำรวยและมีความสุขใครๆก็รักฉันแฟนฉันรักฉันมากลูกฉันเป็นลูกที่ดีตั้งโปรแกรมไปเลยค่ะวันนี้พูดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหลับและคุณต้องพูดด้วยอารมณ์ ที่ feel good รู้สึกดีโอเคไหมคะ นะคะโค้ชอธิษฐานจิตใครก็ตามที่ได้ไปทำเคล็ดลับนะคะที่โค้ชแบ่งปันชีวิตคุณรุ่งเรืองเฟื่องฟูมั่งคั่งมั่งมีคุณจะเปลี่ยนชีวิต หลังจากที่คุณได้เรียนกับโค้ช21 วันนี้อย่างแน่นอนนะคะโค้ชออกมาแบ่งปันตรงนี้21 วันโดยที่โค้ชไม่คิดค่าคอร์สไม่คิดอะไรให้คุณเลยฟรีคุณได้กำไรล้วนๆคุณแค่ลงมือทำค่ะง่ายไหมคะง่ายมากเลยนะ โอเคนะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะขอบคุณทุกคนนะที่เราได้มาพบเจอกันที่เราได้มาร่วมเป็นแสงสว่างให้กันและกันนะคะโค้ชรักพวกเราทุกคนอย่าลืมไปลองทำวิธีที่โค้ชบอกนะคะเพราะว่าโค้ชนะคะ ทำแบบนี้ได้ pop up และมีผลลัพธ์แบบนี้ได้เพราะโค้ชลงมือทำแบบที่มาแบ่งปันพวกคุณนี่แหละค่ะนะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆมากๆกับการรับชม คลิปของโค้ชทุกคลิปนะคะอย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีๆนี้ให้กับเพื่อนของเรามากมายเลยนะคะ love you ทุกคนและก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนอนหลับฝันดีนอนหลับฝันภายในอ้อมกอดของจักรวาลนะคะที่มีเหลือเฟือและรักเราเสียเหลือเกิน